สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีไฮไลท์รถนะครับที่เข้าประมูลในวันที่ 25 กันยายน 2563 นะครับมานำเสนอกันอีกแล้วนะครับซึ่งแฟนๆของเราเนี่ยชอบแน่นอนนะครับเพราะว่าผมจะนำเสนอรถหลักหมื่นนะครับเป็นน้ำจิ้มให้ดูกันนะครับ สวัสดีครับพบกับแบงค์จากสยามอินเตอร์การประมูลอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เองนะครับผมก็ได้คัดมาอีกแล้วเน้นๆเลยกับไฮไลท์รถหลักหมื่นนะครับภาค 2 นะครับซึ่งนะครับรถไฮไลท์วันนี้ของเรานะครับจะเข้าประมูลในวันที่ 25 กันยายน 2563 นี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับคันแรกนะฮะ ครับมาเจอคันแรกกันเลยนะครับเป็นเจ้าเชฟโรเลตนะครับโคโลราโดนะครับคันนี้รถปี 2008 นะครับใครที่จะหาไปใช้งานนะครับเอาไปไล่เอาไปบรรทุกของเอาไปขนผักขนอะไรก็ตามนะฮะคันนี้เปิดราคาประมูลอยู่หน้าลานอยู่ที่ 86,000 บาทครับ มาดูคันต่อมากันเลยนะครับเป็น Honda Civic คันนี้สีดำนะฮะเกียร์ออโต้รถปี 2005 นะครับราคาเปิดประมูลหน้าลานนะครับอยู่ที่ 71,000 บาทนะครับคันนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับมาพร้อมล้อแม็กแต่งมาให้พร้อมเลยนะครับใครที่สนใจเจอกันในวันที่ 25 กันยายนนี้นะครับ ครับและสำหรับคันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับคันนี้รถเกียร์ธรรมดานะครับปี 2005 นะครับคันนี้ราคาเปิดประมูลหน้าลานนะครับอยู่ที่ 93,000 บาทครับคุณผู้ชม ครับสำหรับไฮไลท์คันสุดท้ายนะครับเป็น Toyota Camry คันนี้นะฮะรถปี 2002 นะครับเกียร์ออโต้คันนี้ราคาเปิดประมูลหน้าลานนะครับอยู่ที่ 75,000 บาทครับคุณผู้ชม ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับรถไฮไลท์ที่ผมคัดมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับและยังมีรถอื่นๆอีกมากมายเป็นร้อยๆคันเลยนะครับในวันศุกร์นี้นะครับหรือในวันที่ 25 กันยายน 2563 นะครับและสำหรับใครนะครับที่เพิ่งรู้จักกับเรานะครับสยามอินเตอร์การประมูลนะครับอย่าลืมนะครับให้กดติดตามกด Follow กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับคุณจะได้ทราบข่าวสารอัปเดตราคารถในวงการรถมือสองอยู่ทุกวันทุก week เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมแบงค์จากสยามอินเตอร์การประมูลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ